เป็นสิวอักเสบ ซื้อยามาทาเอง แล้วสิวไม่อยู่ เครียดมากค่ะ ชื่อนัตยาช่างเกวียนค่ะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คือมีปัญหาเรื่องสิว เป็นสิวอักเสบ เป็นที่ก็ซื้อยามาทาเอง แล้วก็สิวไม่อยู่ แล้วก็อักเสบเพิ่ม เครียดมากค่ะ เห็นรีวิวที่นี่แบบว่ารักษาแล้วหายจริง คือมันก็ต้องลอง <laughs> ก็ต้องมาลองดูค่ะ คือก็หน้าผิวหน้าก็เริ่มดีขึ้น หน้าเนียนขึ้น พนักงานที่นี่น่ารักค่ะ เป็นกันเองทุกคนค่ะ พี่ๆน่ารักดี ดูแลดีตลอด คุณหมอให้คำปรึกษาดีค่ะ บอกคุณหมอว่าขอบคุณค่ะ ที่ทำให้ผิวหน้าดีขึ้น ใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องผิวก็ลองเข้ามาปรึกษา Bsl Clinic ดูนะคะ